ดูไอ้สองกุมารนี่ เอา ทั้งวันนี่คิดอะ ทั้งวันไหมเนาะ อ่ะ เอ้ย นี่ยังไอ ตัวเล็กๆที่ว่าเขาเพิ่งเอามาทิ้งอะค่ะที่วัดอะ ที่ว่าเจ็ดกุมารอะ อันนั้นก็ยัง เพิ่งจะ เติบโตเนาะ เอ๊ ถ้ามันรอดมาทั้งหมด7ตัวนั้นโอ้โห บันเทิงเลย ตอนนี้เนี่ยวัดก็ยั่วเยี้ยไปหมดแล้ว นักหูจริงๆกับโมซูนี่ทั้งวันเลยสองตัวนี้ มันรายกัน เต็มรำคาญไหมเต็ม หาเต็ม เต็มรำคาญไอ้สองกุมารนี้ไหมเต็ม ดูเสียงมันจ้ะ นั่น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  นั่น เอาไปไหนล่ะ ไอ้นั่นก็ไม่สมกับตัวเล็กแหละ มันเสนน้อยนี่ ไม่ใช่ย่อย ไอ้กาแฟเนี่ย <laughs> โอ้ เอาเข้าไปแหละ มันนักคูรู้มั้งไหม ฮะ รู้มั้งไหม ได้ยินเสียงอะไรไม่พักต้องคุยอะไร ได้ยินแต่เสียงพวกมันสองตัว ไม่นอนใช่ไหม ถ้าไม่นอนก็จะเป็นอย่างนี้ นอนแล้วก็เลวไป <laughs> เอ้ย เครียดกับไอ้เรื่องลูกสาวมา พอมา เห็นในสองกุมารนี่มันเป็นอย่างนี้ก็ คลายเครียดไปอีก วิ่งกันเหมือนม้าควบ เต็มจัดการมันเต็ม